อ่า
สุดยอด FC สาวน้อยตัวจริงอีกหนึ่งคน
ครับ
ครับฉันมาโอ้โอ้ไฟว่าเป็น
ขันขันมานวนครเมื่อไหร่พ่อโลด
เอาวัดบึงท่องหลาง
อ่า
อยู
ประตู่น้ำ
ประตูน้ำ
ประตูน้ำอ่า
อ่า หมอชิด
หมอชิด
อ่า
อ่า น้อง
รอบรอบรอบปากเกร็ดไปได้ก็ไป
ปากเจ็ดไปได้ก็ไปแล้ว
อ่าเอ้ย
แล้วไอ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 
โจให้เสือไปแล้วดิ
อ่า
เอา
อัด
FC ตัวจริง
เวลาอะไร YouTube อัศวิน เห็นน้องเขาที่คอมเมนต์ตลอดนี่ไง
อ่าอ่าอ่า
แก้วชายแก้ว
เอา
ผู้ชายอัศวินอะไรเนี่ย
ชายแก้ว
คือคือผมอยู่ภาคใต้แต่มาได้งานที่กรุงเทพ
เอาเป็นคนใต้เหรอ
ครับ
เป็นคนที่จังหวัดไหน
สุราสุราษฎร์ครับ
อ๋อเป็นคนสุราษฎร์เหรอ
แล้วแล้วพอได้ข่าวผมก็มาใจเย็นใจเย็น
อืม
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
ฮะ
เอาใหม่ไหม
ไม่ต้องเอาใหม่ เอาเลย
คือพอได้ข่าวเออแถวนั้นลงมาผมก็อยากมาดู
โอ
เพราะว่าเคยดูไลฟ์สดแล้ว
้
ยอมใจน้องเขาเซบี้
สนุก
ยอมใจยอมใจจริงๆ FC ตัวจริงจริง
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปยังไงคุย
เออ
อ่า
กับกับน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิสัมภาษณ์น้อง
เออย่าก็พอดูไลฟ์ครั้งแรกผมก็
แล้วแล้วติดตามสาวน้อยนี่กี่ปีแล้ว
เพิ่งเพิ่งติดตามตอนแอนอรดีกำลังจะออก
อ๋อ
ไลฟ์แรกที่ดูก็ไลฟ์กับแม่นกน้อยที่
อ่าอ่าอ่า
ที่โดม
ที่โดม ดูรายแรกเลย
คือไลฟ์แรกแต่คุณพ่อก็ชอบเหมือนกัน
อ๋อ
คุณพ่อชอบดูแล้วเอามาเล่า
เอามาเล่าให้ฟัง
ครับจริงๆคุณพ่อก็ทำวงเงินก็อยู่
โอ้ยติดตามสาวน้อยจริงๆแล้วทีนี้บอสโจเขาจะ
เหมือนกัน วันนี้คุณพ่อก็ติดงาน
ปิดวงไปไหม
มอบ เออ
ในเรื่องผม
ไม่ถ้าปิดวงไปพี่จะออกค่ารถให้ ไปกับออนซอนอีสานนะไปกับพี่พึ่ง
เออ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 
แล้วผมก็ดู
วันเสาร์
วันเราก็น่าจะได้วันดูอ่าผมดูก่อนเหมือนผมจะ
อ่า วันเสาร์
ติดธุระเหรอ
มีติดธุระอยู่
อ๋อ
กับที่อื่นอีกที่
ไม่ถ้าจะไปทักถามพี่ก็ได้
เอาไม่ปรือไม่ปรือ ให้เราเช็คก่อน
ครับ ครับผม
เช็คก่อนว่าเราว่างวันไหน
เหมือนว่าผมติดเข้าค่ายของผมแล้ว
เอางี้ เอางี้ วันถ้าว่างจริงทักบอสโจไป
ครับผม
บอสโจจะให้ตั๋วฟรี
เดี๋ยวถามก่อนว่า อันนี้ไม่เคยถามน้องหรอก
อ่า
ติดตามสาวน้อยเพราะอะไรชอบสาวน้อย เพราะอะไรทำไมถึงเป็น FC สาวน้อย
คือผมชอบวิธีเล่นดนตรีของที่มัน
ชอบดนตรี
ความความมันความ metronome metronome ครับ
มันมัน อ่า
ความความหนักความนิ่งความเร็ว
อืม
ความหนักความนิ่มความหนักความแน่นความเร็วจังหวะ
จังหวะ
อ๋อ
ชอบชอบวิธี mix mix ด้วย mix เสียง
มีเสียง
อ่า
อืม
แล้วก็เรื่องเรื่องเพลงของบอสก็เป็นเรื่องเอามา
โจโจเสด็จ
เอามาทีหลัง
อื
อ่า ก็แบบเท่ๆแล้วก็
ม
ติดตามมากี่ปีแล้ว
ติดตามมาตั้งแต่พี่แอนนี่ออก
อืม
พี่แอนก็จะออกแรกๆที่ผมดูก็เล่นกับแม่น้องน้อยอะ
อ๋อที่โดมที่โดม
เอาอะไรอะไรกันแม่น้องน้อย
คุณคุณพ่อชอบอยู่แล้ว
อ่า
ก็ดูกับดูตามพ่อ
อืม
อ๋อ พ่อพ่อดูก่อน
พ่อพ่อชอบอยู่แล้ว
ก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง
เอามาเล่าให้ฟังก็เลยติดตาม
ติดตาม
อืม
อ๋อพ่อก็
ผมงงไงไปเจอหน้าประตูอ่ะไปเจอหน้าประตู
อ่าอ่า
อ้าวอัศวินว่ายังไง
เออ
เออเพิ่นเดินไป เพิ่นเดินไปซื้อของเพิ่นออกไปกินเขาวก็เลยอยากซื้ออะไรก็เลยไปเลี้ยง
เออ
พอพอพอก็
นกนกกระทาเพิ่น
พอเขาคุมผิดนะ
เขาก็ปิดเพิ่นกับเขาเด้
อ่า
นั่น
ทักหาพี่ใช่ไหม
เออ
เออ
เออว่าเขาคุมผิดนะมันคือตอนนั้นเล่นมันดี
เอ
แล้วก็
สาวน้อยเล่นมันดี
อ
แล้วก็ลำเพลินคืออะไรพอฟังลำเพลินแล้วก็ชอบ
เวิร์นหัวใจ
เออชอบชอบมักสาวขี้เหล้าอะไรอย่างเงี้ย
น้องครับหรือว่าเป็น FC สาวหน่อยน้องนี่นี่บางคนสิบ่ฮู้ครับนี่คือน้องนะครับ
ครับ นี่นี่นี่คือน้องนะครับ
แล้วก็
เสื้อ
เอา
นี่น้องอัศวินถ้าพี่น้องเจออยู่ในนี้คือ FC สาวหน่อยไปวันแพง
ครับ
เออชอบชอบพวกกันใจพวกอาชีพชอบ
นั่นชอบกันใช่ชอบพออาทิตย์
คนคนที่ว่าอาอายุเยอะๆแล้วเรื่องลำเพลินพวกพวกชอบ
อืม
อ่าอ่า
อืม
ร้องไม่ได้แต่ชอบฟังอยู่
ไม่วันนี้จะกลับอย่างไรอะไรยังไง
ว่าว่าอย่างนั้น
แล้วแล้วแล้วฟังเพลงแนวอีสานออกเหรอ
อ้าวฟังออกก็วันนี้เหมือนสาวน้อยยังเล่นออกไม่กล้าออกหัวเลย
อืม เออ โอ้ย นี่ เต้นด้วยนะ บอสโจ
เออผมชอบผู้หญิงกินเหล้าอ่ะ
เออ
นั่นสาวชอบเมา
ชอบผู้หญิงยี่เมา
ครับ
ผมรักคนผู้หญิงกินเหล้า
เราก็มันก็พอๆกันภาษาอังกฤษยังต้องเรียนให้ได้เลยนี่ภาษาอีสานเด็กๆเออนี่
เออ อืม ครับ ไปนะ ไปนะ บอสอยากให้ไป
เอ้า
ถ้าปิดวงได้อยากไป
อ่า ไปนะ
มัน
ถ้าอยากไปนะ บอสบอก ถ้าอยากไปไปนะ ไปกับกลุ่มออนซอนอีสาน
เออ โอเค
แล้วบอสเดี๋ยวจะซื้อบัตรซื้อตั๋วให้
โอเค
โอเคนะ
ครับ
เออ ถ้ามีโอกาสอยากให้ไป อยากให้ไปปิดวง
ครับ
เออไปดูบรรยากาศปิดวงที่บ้านแพง
เออผมก็คิดอยากไปนอนนักคืนนานแล้ว
เหรอ
อ่ะ
อ่าโอเค ครับสวัสดีครับ
แล้วแล้วแล้วบอลได้รถแล้วบอลไม่ขับอ่ะบอลยังนั่งรถตู้อยู่เลย
เออเออเออ
งั้นบอลบอลบอลรถเก่า
ครับ
บอลบอลรถเก่าบอลไม่ขับรถ
ครับ โอเค ชื่อเฟซอะไร เฟซเรา
อ่าตอนนั้นวิเชียน
อาจารย์วิเชียนเป็น
เช้าเช้าผมก็ชอบไปคุยกับพ่อยงยุทธอะ
อ๋อทักไปคุยกับพ่อยงยุทธ
ครับเจ้า
แล้วช่อง YouTube เราชื่อช่องอะไร
เออใจแก้วไปหน่อย
เอ อ
ผมก็มีความหวังว่าเอาสาวน้อยไปลงภาคใต้แล้ว
โอ้โอ้
กัน
มีความฝันขนาดนั้นเลย
ครับยังไม่มีตังค์อ่ะวันนี้
เออแล้วมันจะมีคนดูไหมที่นู่น
อยากเอา คนอีสานที่ไปทำงานที่นู่นมันก็มี
เยอะ อ่า
ถูกไหม คนใต้ที่เขาเป็น FC ก็เยอะก็ต้องมีคนไปดูแหละ
ครับ
ถึง
นี่น้อง
ไปครั้งแรกก็ไม่ต้องหวังอะไรมากมายให้มีคนตาม
อ่า น้องก็ สุดยอดของ FC สาวน้อยเลย
ไม่ ไม่งั้นครับพี่ๆที่เป็นออกแกนก็ช่วยจัดการให้กันแล้วกัน
อ่า ครับผม
ครับพี่
โอเค เดี๋ยวมีโอกาส
ๆครับ
เราว่ากัน
ครับ
โอเค อยากให้ไปนะ ปิดวงสาวน้อยนะ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวว่ากัน ว่าไงครับไปบิดา
งั้นผม
ว่าไงครับ
ไม่มีอะไรครับ ผมว่าเพราะว่าผม
ร่มเสีย
ไม่ได้เมาครับ เพราะว่าถ้าเมามีมีเรื่องเยอะแยะอยู่
เหรอ มีเรื่องกับใคร
อืม
ผู้การ
มีเรื่องจะพูดให้ฟัง
พูดมีเรื่องจะพูด
แต่ไปเอาลมมาให้พ่อนะลูก ร่ม อยู่มือคีย์บอร์ดอยู่มือคีย์บอร์ด
นี่แหละครับพระบิดา
ทำไมสั่งแต่รถรถอย่างเดียวเนาะไม่สั่งให้เพิ่มเลยเนาะ
ครับ
ทีหลังก็สั่งให้เพิ่มมั่ง
ผมเร่งแล้ว
เออ
เร่งอะไร เร่งอะไร
เร่งเสียงครับ
เร่งเสียงอืม
เอาสุดท้ายได้ไงไหมล่ะ
ฮะ
ผมแหละคนเร่ง
อะไรนะ
ผมไม่อยากคนเร่ง
คนเร่ง เดี๋ยวผู้การจะมาหา
ว่าไม่ใช่ไหมผมผมเร่งไปจับไอ้คนมันมาเร่งเสียงผมนั่น
อ่าเหรออ่า
เวลาเป็นโมครับผม
อาจารย์บรรยากาศแบบนี้เป็นตาเอาอาจารย์ลงต้มแต่ว่า
อืมบ่ครับมันผมขาใหญ่เด้อ
โอ
ก่อนผ้มมันธรรมดาเด้
ยขาใหญ่ขาซ่า อาจารย์ฝากแฟนคลับ FC เด้อนี่ผู้ใดมียาผู้ใดมีหยัง
โอ้
ส่งมาให้พระอาจารย์แหน่พระอาจารย์ขาบวม
ความขาบวมครับ บวมไม่หลายมือครับ
ผมบ่อาบน้ำหรือเปล่า
ก็เลย ก็ยานแม่นอยู่สิพี่ห้าอาบน้ำซ้ายห้องอาบน้ำก็มี
เออ ผมย่านพระอาจารย์ขาบวมย่อนบ่อาบน้ำเลยผมว่า
ยานแม่นอยู่ครับ
เออ
ก็ไปผมสิไปอาบน้ำใช่แล้วครับ
ฮะ
ส่วนซีบีว่าพาไปผมบ่ได้ไปได้
นั่นเอาอีกแล้วยังกระโทษเสี่ยบี้ยังกระโทษเสี่ยบี้
ถังมั้ง
มีแต่เสี่ยบี้
ต่อไปผมจะพูดด่าซีบีอย่างเดียวสั่งความบันดาล <laughs> สั่งแรงบันดาลใจให้ซีบีมามาหา
นั่น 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 เฮ้ย
เพราะว่าเสียบีก็
โพสต์เลยถ้าถ้าเสี่ยบี้ไม่มาโพสต์อะไรนะ
เออ
มิกไม่ดี
ถ้าซี ถ้าซีบีไม่มาก็โพสต์ด่าเลย
จะมิกไม่ดี
เออ
คัก
หัวหน้า FC สาวน้อยเพชรแพงยังไงไม่มา
ไม่มา
อ่า
แต่ที่ผ่านมาก็มาตลอดนะ
อ่า
แต่มาไม่ถึงไม่กี่
แล้วเมื่อวานน่ะ
มาไม่ถึงครับผม
แล้วเมื่อวานน่ะ
มาไม่ถึง
โอเคครับคลิปนี้
เอาขอบคุณครับ FC เสียบีนะครับแล้วก็ฝากเป็น
ครับ
FC ผมด้วยนะครับพระบิดา
ครับ พระบิดา
Facebook หรือว่า YouTube
ฝาก ฝาก FC นำคอมเมนต์มาเบิ่งว่าอยากให้พระอาจารย์สายันอยู่นำสาวหน่อยบ่
ครับ อยากให้ผมอยู่บ่ครับหมายว่าผมต้องผมก็แล้วแต่ศรัทธาของ
อ่า
FC ครับศรัทธาคือความมั่นสัจ
ครับ
ถ้าอยากอยู่ก็ต้องแต่งงานกับคนในวง
จะคือความเชื่อ
เออ เอาอีกแล้ว
เป็นคู่จิ้นกับคนในวง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปถามนะสองปันปันดูก่อน
เฮ้ย ไม่ใช่ตองอูเหรอ
ตองอูเป็นแค่สะพาน
เผยเหตุผลมาแล้วครับ ว่ามือนั้นเป็นยางคนต้องอู้บ่อยหยัง
ครับ
ความจริงมันบ่ได้มีหยังก็ต้องอู้หรอกครับ แต่เพิ่นว่าต้องอู้คือสะพานครับ
นกต่อนกต่อ
คือสะพานนกต่อครับ
ครับ
ขันนกต่อต่อมาบ่ได้กันเมียนเอานกต่อ
นี่แหละคือเหตุผล เอาจากไหนกันแน่
บ่ฟ้ามือนกต่อบ่ได้มาจากซาน
เออ เออเอาฝากช่องอาจารย์สัญญานำ
ฝากช่องผมด้วยนะครับสายยอนทองสวัสดิ์นะครับ
ครับ ครับ
ไว้กดติดตามนะ
เออ
ถ้าดูก็ผมบอกครับ
ฝากแฟนคลับ FC นะครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ปาน
เจ้าเป็นผู้แรกในโลกได้นี่ครับ ผมจี
อาจารย์สายันมี FC เป็นผู้ยิ่งมาดิ
ครับเป็นครั้งแรกของผมเลยครับ
ครั้งแรกเลยมาดิ
ผมก็สั่นนะเนาะ
โอ้ยอย่าอย่าอย่าไก่เพิ่นไรเด้อเพิ่นบ่ค่อยอาบน้ำได้นะเออห่างๆเพิ่นแหน่จักหน่อย
อย่าเฮ็ดน่ารัก อย่าเฮ็ดน่าฮัก
เออ
แน่แน่
เฮ้ยพูดแล้ว พูดแล้ว เอ้ยคิคุอาโนเนะนะอาจารย์สายัน
มานะครับที่
ครับ
มาถ่ายลงมาใส่เฮ็ดท่าให้แล้ว
เออ
ขอบขอบคุณมากเลยครับด้วยจับมือนะครับ โอ้ยผมเจ้าเป็นผู้แรกเลยนี่เจ้าเป็นคนแรกเลยนี่
โอ้ยจับมือเขาอีก จักจักจักหน่อยเพิ่นจะเอา
แม่นครับผมแม่ผม
จักจักหน่อยจักหน่อยเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะเอามือมันไปดมเนี่ยบัดนี้
พอให้ผมจักคน
นั่น
เอาเจ้าดมนกกระดมเหมือนกัน
ไงถึงใจเพิ่นได้ถึงใจเพิ่นได้
คุณหลายๆครับผม นี่คือครั้งแรกครับที่มี
เจ้าเจ้าเอาโทรศัพท์เจ้ามาให้เพิ่นซะ
เอาโทรศัพท์
เออ
นี่ครั้งแรกครับที่มี FC ผู้เป็นผู้หญิงครับ ส่วนมากจะเป็นกระเทย
อ่ะ
หนูก็เป็น FC เสี่ยบี้ให้กันหนูก็กดติดตาม
เซบี้ป่ะครับ
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เราคนดังเลยครับพี่ครับ
ตามทุกคน
เวลาผมหิวเขาวหิวหยังผมก็ใส่เราไปดังไฟยิงเขาสู้กิน
ตามทุกคนค่ะ
ครับผม
เอาสุดท้ายท้ายคลิป
ขอบคุณหลายๆครับคุณทางปลอดภัยครับคุณทางปลอดภัยครับ
สุดท้ายท้ายคลิปฝากช่องอาจารย์สายันก่อน
ฝากช่องสายยันทองสวัสดิ์ด้วยนะครับเพื่อ
ครับ กดติดตาม
เป็นการแบบว่าอะไรให้กดกระลิ่งด้วยนะครับผม
กดติดตาม
กดกระลิง
เกี่ยวกับ
กระลิ่งกระลิ่ง
เกี่ยวกับเครื่องเสียงอุบลสายันซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
มันมันจะไม่ค่อยมีสาระครับ มีแต่ความเฮฮาปาร์ตี้
ครับ ครับ
ครับ ไม่มีสาระอะไรครับ
แล้วก็อีกช่องหนึ่งอะไรนะ
กล้องสายสายใช่แต่ก่อนมันเป็นช่องอ่าหมอลำอยู่แต่ว่าไม่มีอะไรก็เลยมาไลฟ์สดตรงนั้นนะครับ
เอาโอเค แล้วก็ฝาก
เพื่อชีวิตของ
ฝากช่องพี่ด้วย
ช่องเซบี้นะครับ หัวหน้า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ ครับ
ฟัตเบิล
เจอ
บายบาย เจอกันคลิปใหม่ครับผม
บ๊ายบาย โอเคครับผม สวัสดีครับ